สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับผม ผมบ่าวเอกคนอีสานครับ หลังจากเฮาบ่ได้พ้อกันโดนนะครับเนาะ <laughs> บ่าวเอกคนอีสานยากเวียกยากงานครับ ก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องครับผม มาเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์นะครับผม แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์นะฮะ ดู ดูครับ วัตถุดิบเฮาก็มีส่ำนี้แหละครับ บ่มีหยังหลายครับผม ตัวนี้เป็นไก่นะครับเนาะ เนื้อแพงครับ กินบ่ได้ นี่ครับผม ผักกาดแก้ว แล้วก็ อย่างนี้ บักเขือ บักเลนครับ นี่ครับ หอมแดง หอมใหญ่ น้อยครับผม แล้วก็มายองเนส ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ชีสเลยเนี่ย ชีสเลยเว้ย โอเคครับ เข้าไปเบิ่งกันนะครับผม เนยครับผม เนย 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 ใส่เนยลงไปก่อนครับ แฮมเบอร์เกอร์นะครับผม แฮมเบอร์เกอร์สูตรมั่วๆ ครับ นี่ นี่ครับเบอร์เกอร์ครับ นี่เลย โอ้ สุดยอด ว้าว เราต้องกระทะนะครับผม นี่ครับผม เอาเนยใส่ ไฟลุกอยู่ ไฟค่อยป่ะนี่ ไฟอีกนิดนึง อันนี้คือไก่ครับ ใส่เบเกอร์เนาะ ใส่สองอันเลยครับ พอแล้วครับตัวนี้ ได้ที่แล้ว หอมๆ ครับ หอมเลยเนาะ แป๊บนึงครับ ได้มาแล้วครับผม เดี๋ยวลองมาดูว่ามันคือว่าพี่น้อง อันนี้คือมายองๆ นะครับ มายองๆ ต่อไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดเนาะ แป๊บหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดกินเองครับ อาหารฝรั่งครับวันนี้ วันอาหารสิงโตเด้ อาหารฝรั่ง มักครับ มักหลายใส่หลายนะครับเนาะ ไอ้มายองเนสครับ พอครับผม ต่อไปครับผม เอาเนื้อมาใส่ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยครับ เอาเนื้อใส่ เนื้อใส่ แล้วชีส อันนี้เอาเนื้อใส่ก็ได้ครับพี่น้อง บ่ยาก นี่ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย สุดยอด สุดยอด อยากใส่ผักหยังก็ใส่พี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย แฮมเบอร์เกอร์ของบ่าวเอกคนอีสานครับผม นี่อีก ปิดด้วยฝา ปิดฝาครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม แฮมเบอร์เกอร์ของบ่าวเอกคนอีสานครับผม เฮ็ดง่ายๆ แซ่บๆ ครับนี่ครับ นี่ โอ้ แป๊บนึงครับ ได้แล้วครับ แฮมเบอร์เกอร์ครับ บ่าวเอกคนอีสานครับผม เฮ็ดเองกินเองครับผม <laughs> นี่ มา ซิมเบิ่งครับ คำใหญ่ๆ เลย พูน สองชิ้นครับผม อื้อหือ แซ่บอีหลี อื้อหือ อื้อหือ เยี่ยม ผ่าน